คุณเจตไปเรื่องของการซ้อมภัยมั้งสิ
ครับผม การช่วยเหลือนะฮะ อย่างโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ครับ เขามีการรวมกับกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า มีการฝึกกู้ภัยทางน้ำ แล้วก็ฝึกชุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางดิ่งนะฮะ เตรียมความพร้อมช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุครับ นะฮะที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ชุดปฏิบัติการทางน้ำนะฮะก็ ได้มีการร่วมมือกันนะฮะทั้งของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ร่วมกับกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า เขาฝึกซ้อมการช่วยเหลือแล้วก็การกู้ภัยทางน้ำการฝึกชุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแนวดิ่งเพื่อพัฒนาศักยภาพให้มีความรู้ทักษะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำรวมถึงสามารถใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในการกู้ภัยทางน้ำแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางดิ่งได้อย่างถูกต้องปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพทางดิ่งนี่เข้าใจว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ไหมฮะ
คิดเหมือนกันแล้วผมกำลังนั่งดูภาพอยู่นะฮะว่าทางดิ่งเช่นไรนะฮะแต่มาตรการการช่วยเหลือในคราวนี้เองเนี่ยทางด้านของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักเนี่ยเป็นการซักซ้อมการซักซ้อมตรงนี้นะครับแผนไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์แต่เป็นการซักซ้อมแผนการช่วยเหลือคนเห็นไหมฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นเรียกว่าทางดิ่งได้นะฮะดึงออกจากน้ำขึ้นอย่างนี้เห็นไหมฮะ เหมือนการโรยตัวของทางเฮลิคอปเตอร์ดังนั้นเนี่ยการที่จะซ้อมแผนเหล่านี้เองทุกคนต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ตัวเองให้ชัดเจน คุณสังเกตดูเถอะเวลาเกิดเหตุฉุกละหุกขึ้นมานะแต่ละคนจะทำงานซ้ำซ้อนหน้าที่กัน
ครับ
แล้วแต่ละคนในทิศทางการช่วยเหลือจะแปลกแตกต่างเมื่อสักครู่เป็นการดึงสลิงถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพนะ ทุกคนจะทำเป็นระบบ
ครับ
ทุกคนสามารถทำงานตัวเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหน่วยงานเหล่านี้แหละครับเขาฝึกไว้เพื่อการนี้ดังนั้นการซักซ้อมไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบซ้อมช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่เป็นการเตรียมความพร้อมหากเกิดเสมือนจริงหรือเกิดเหตุจริงขึ้นมานะครับ
คือถ้าไม่มีการซ้อมเนี่ยอย่างที่คุณวินบอกว่าอาจจะไม่รู้หน้าที่ของตัวเองอาจจะไปทำอะไรก็ได้ที่ใกล้มือที่สุดแต่ว่าถ้ามีการซักซ้อมกันไว้แบบนี้เนี่ย
ครับ อ่ะดูภาพเนี่ย เห็นไหม
พอเกิดเหตุมาปุ๊บรู้เลยฮะต่างคนต่างรู้หน้าที่ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องทำอะไร
ใช่ครับ เขาเรียกว่าเป็นระบบนะครับอ่ะนี่คือการเตรียมความพร้อมไว้เดี๋ยวหลายคนอาจจะค่อนแค่บอกว่าโอ้ยน้ำแล้งจะตายจะรีบไปช่วยเหลืออะไรกันครับอีกไม่นานนะอีก
อ่า
สองถึงสาม เดือนปีนี้ฝนอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ